สวัสดีครับ เช้าวัน เสาร์วันนี้นะครับก็ เดือนนี้ก็เดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็มาชวน พวกเราทุกคนนะครับมา ดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติในที่นี้ก็หมายถึงดินและก็น้ำ สระลูกนี้นะครับขุดขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เก็บรักษาน้ำนะครับ ไว้ใช้ในกิจกรรมภายใน สวนแห่งนี้นะครับ แต่ว่า พอหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสภาพความชันของของ ของสระเนี่ย ทำให้ดินเนี่ยพังทลายลงได้นะครับ วันนี้ก็เลยนำโครงการพระราชดำริของในหลวง รัชกาลที่เก้านะครับซึ่งทรงมีพระราชดำริไว้ ต้องการให้เราช่วยกัน ดูแลรักษาปรับปรุงสภาพดินทรัพยากรธรรมชาติ หรือน้ำต่างๆพวกนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการพระราชดำริเรื่องของหญ้าแฝกนะครับ พระองค์ได้ได้นำ หญ้าแฝกเนี่ยมาให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ได้ใช้ในการปลูกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ แล้วก็หญ้าแฝกเนี่ยจะมีรากจะมีความยาว ค่อนข้างมากนะครับก็ทำให้ดินยึดเกาะติดกันนะครับแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยก็ปรับปรุงสภาพดินได้รักษาสภาพดินได้นะครับวันนี้ก็มาเชิญชวน ทุกท่านนะครับมาดูการปลูกหญ้าแฝกนะครับที่สวนแห่งนี้นะครับผมก็ได้ไปขอพันธุ์กล้าเนี่ยมาจากศูนย์พัฒนาโนนดินแดงนะครับ โดยประสานงานไปทางพี่ตุ๋ยนะครับ พี่ชายที่เคารพนับถือกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าก็ได้ประสาน ทีมงานให้นะครับเมื่อเช้าก็ไป รับมานะครับรับมาแล้วก็ เอามาลองใช้ในพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้เป็นตัวอย่างว่า ถ้าเราถ้าเราต้องการที่จะปรับปรุงสภาพดินเราก็จะใช้ พื้นที่อย่างนี้แล้วก็ใช้กล้าอย่างนี้แล้วก็กล้านี้ก็สามารถที่จะใช้ในการ เผยแพร่ไปยัง หลายๆท่านที่ต้องการมาขอแบ่งปันไปก็ได้นะครับเราใช้ในการปลูก วิธีการปลูกนะครับก็ขุด ขุดเป็นหลุมนะครับเดี๋ยว เนี่ยนะครับ ขุดเป็นหลุมซึ่งก็ไม่ไม่ไม่ต้องลึกเท่าไหร่นะครับ เป็นหลุมนะครับ หลุมไว้เสร็จแล้วก็เอากล้าเนี่ยประมาณสองสามต้นนะครับ ปักลงไปนะครับปักลงไป กดดินให้แน่นนะครับกดดินให้แน่น นะครับ ก็อย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากว่า ถ้าเป็นขอบสระอย่างเงี้ยครับควรจะใช้ กล้าที่ปลูกเนี่ยประมาณสองแถวนะครับทำประมาณสองแถวนะครับสองแถวเพื่อให้ยึดติดเกาะกันไว้นะครับนี่คือ หนึ่งในโครงการพระดำรินะครับก็ ฝาก พวกเราไว้นะครับ พวกเราได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติมาอย่างมากมายแล้วนะครับวันนี้เราต้องช่วยกันหันกลับมาแล้วก็มาทำการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น ดินน้ำป่านะครับช่วยกันรักษาไว้นะครับเพื่อ ให้เกิด แนวคิดเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนมีอะไรให้เหลือไว้กับอนุชนรุ่นหลังต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญคุณต้องมีความเชื่อ แล้วก็ลงมือทำนะครับแล้วก็จะประสบผลสำเร็จขอบคุณครับ